สวัสดีครับเอ่อพอดีช่วงเช้าไป ดูหมายมาแป๊บหนึ่ง อ่าพอดีวันเสาร์หยุดก็เลยได้ไปดูหมาย พอดีไม่ได้ถือเอ่อเอาโทรศัพท์ไปด้วยลืม ก็ได้ปลาวันนี้ก็ได้ปลาชะโดฮะ ตัวนี้ประมาณสักสามโลกว่าๆแล้วปลานิลตัวนี้ประมาณสองโล แล้วก็ตัวนี้ประมาณโล โลกว่าๆฮะวันนี้ก็ได้ ก็ได้ได้ประมาณนี้ฮะได้ประมาณเท่าไหร่ อ่าเจ็ดแปดตัวก็ประมาณ แปดตัวนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลครับแค่ปลานิลเฉยๆก็น่าจะ อ่าสองโลสามโลสี่โลห้าโลประมาณหกเจ็ดโลครับส่วนปลาชะโดนี่ก็ประมาณสามโลกว่าๆก็เอาตัว มือสอด อ่าของช่างน้อยเขาอ่าท้ายช่างน้อยเขาไป ทดลองตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เอาไปออกงานเท่าไหร่เพราะว่าติดติดทำงานเยอะมาก ก็เลยเอาไปลองพอดีไปดูหมายมาพอดีมันเห็นตัว ก็เลยไปแต่เช้าเลยก็เพิ่งกลับมา อันนี้ก็จะลวกจิ้มชะโด ส่วนปลานิลตัวนี้ก็น่าจะเผาฮะใหญ่มากครับตัวนี้ ใหญ่ ดูมือผม ประมาณสองโล สองโลได้ฮะส่วนตัวนี้ก็ประมาณตัวละโลตัวละโล ส่วนงานก็เดี๋ยวทยอยทำส่งให้นะครับเพราะว่า เอ่อเยอะมากผมไม่ค่อยมีเวลาไปไหนเลยวันนี้ก็ออกไปครึ่งวัน ก็จะเอาไปทำรีวิวด้วยพอดีไปถึงที่หมายแล้วมัน ลืมเอาโทรศัพท์มาก็เลยขี้เกียจกลับมาเอา แว่นก็ลืม มองไม่ค่อยเห็นปลาเท่าไหร่ แว่นไม่ได้เอาไปก็ไอชโดนี่ก็ ขึ้นหันหลังให้ก็เข้าประมาณช่วง ช่วงต้นคอ ส่วนปลานิลก็ดำลึกฮะประมาณสักห้าสิบเซนสี่สิบเซนแล้วก็ยิงเผื่อๆลูกดอกก็เป็นลูกดอกใช้เป็นหัวฟอกตัวนี้ก็ลงน้ำดีฮะหัวฟอก ลงน้ำดีมากเลยอะ ไม่ค่อยฉลับเท่าไหร่ การเจียก็มีผลฮะตัวนี้ก็เป็นเทคนิคในการเจียของช่างแต่ละช่าง เพราะว่าเขาเขาทำเสร็จแล้วเขาก็จะไปเทสไปทดลองอะไรเงี้ยก็ ของของพี่บังก็โอเคฮะลูกดอก ลูกชาย <laughs> เก่งก็ไม่ใส่มาดูปลาใหญ่ดิลูกเนี่ย
อุ้ยพ่อละพ่อละพ่อละทำไมทำไมปลาตัวนี้เลือดไหลอะ
อ่าพอละยิงมาเนาะใหญ่ไหมโอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยเนี่ย
ทำไมทำไมตัวนี้ทำไมตัวนี้เลือดไหล
แล้วไหลหมดแล้วยิงมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเผาให้กินเผาแค่ตัวนี้ก็พอแล้วตัวโลนี่ก็พอแล้ว
ไม่เอาเผาตัวนี้เผาตัวนี้
โอ้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เดี๋ยวไปให้ขี้เหล้ากินลวกจิ้มน้องพัดกินไม่เป็นหรอก กินเป็นเอากินปลานิลดีกว่า
เนี่ย
โอเคฮะฝากไปด้วยครับอ่าอุปกรณ์ก็ใช้รางเป็นรางอย่าเพิ่งเพราะเราเอ่อเอ่ออัดคลิปอยู่ก็เป็นรางมีเนียมยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซน แล้วก็เป็นปีกโรลเลอร์สี่สิบ สี่สิบเซน แล้วก็จะเป็น อ่าโรลเลอร์ เลอร์สองจุดแล้วก็ใส่ใส่ยางสีเหลืองสิบห้ามิล ก็ระยะสิบเมตรก็ สุดๆแล้วฮะถึง แรงแน่นอน โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ก็แอบออกไปออกหมาย ก็พอได้ครับข้าวครับครับสวัสดีครับ